ฮัลโหล สวัสดีทุกคนเลยอ้าววันนี้ฝากต้นคลิปเลยนะ หลายคนเขาเรียกว่ามีปัญหานะ ครอบครัวนะ พ่อแม่ครอบครัวมีปัญหาเรื่องลูกหลานนะว่า เอ๊ะถ้าเขาจะดู YouTube ในด้านลบๆเนี่ยมันจะเป็นไรหรือเปล่านะ แล้วเราจะแก้ยังไงไม่ให้เขาแบบว่าดู YouTube มากนะ หรือว่าแบบว่าไปดูเรื่องที่มันน่ากลัวน่ากลัวอะไรนู่นนี่นั่นนะ อันนี้ก็คือลึกมากแล้วก็แพงมาก วันนี้คงจะฝากของแพงไว้เลย เอามาอีกแล้ว <laughs> หลานคุณครูเอง <laughs> น่ารักไหมอันนี้ใครคะ เอานะฝากของแพงก็คือจำไว้ว่าเด็กเนี่ยก็คือใสแล้วก็มาแบบเพียวเลยเพราะนั้นเขาจะเลือกฉลาดเสมอนี่นั่นหมายความว่าอะไรคนถ้าเกิดว่าเขาเลือกฉลาดเนี่ยไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่เป็นเรื่องลบเนี่ยเขาจะเลือกว่าเขาจะไม่ได้โฟกัสสิ่งนั้นมากหรือว่าเขาจะเลือกในทางที่เข้มกว่านั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นก็ขอให้วางใจได้เลยนะว่าไม่ว่าเด็กจะดูอะไรก็ตามเนาะก็เห็นแต่ภาพสุดท้ายนะว่าคุณปรารถนาให้เด็กเนี่ย เป็นยังไงเนาะเป็นคนดีเป็นอุดมสมบูรณ์นะแล้วอะไรอีกนะ อุดมสมบูรณ์ ฮะเป็นความรักน่ารักใช่ไหมก็เห็นภาพนั้นไปนะแล้วก็เขาเรียกอย่าไปจู้จี้มากนะเอาตัวเองให้ happy เบิกบานนะนี่ก็คือเวลาพ่อแม่จูนตัวเองเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อลูกมหาศาลไพศาลเลยใช่ไหม เอ้ยใช่เหรอไหนยักษ์ข้อไหน หลานคุณครูเอง เห็นไหมล่ะเพราะเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหไม่มีใครมาบอกเนาะหลายคนก็ไปห้ามไปกีดกันใดๆก็ตามนะคุณรู้ไหมว่ายิ่งออกกฎมากเท่าไหร่นะยิ่งไปห้ามกีดกันมากเท่าไหร่ก็ยิ่งอยากแหกกฎมากขึ้นเท่านั้นคุณลองคิดภาพตัวเองดูตอนเด็กๆนะเห็นไหมล่ะ ถ้าโดนห้ามโดนกีดกันเนาะก็อยากจะทำมันเลยทันทีมันมีเสน่ห์มากไงเข้าใจปะเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละเนาะขอให้ทุกอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าเบาสบายเนาะแล้วก็ จงรู้ไว้ว่าเขาได้เลือกฉลาดของเขาเองอยู่แล้วนะเขาฉลาดกว่าคุณอีกนะคะต้องพูดประโยคนี้เพราะว่าเขาเป็นเหมือน upgrade version มาแล้วเนาะแต่คุณก็เอ้ย ระวังจ้าที่รัก จุ๊บด้วยจุ๊บด้วยถ่ายลิปอีกแล้วถ่ายลิป เอ๊วันนี้ก็มาด้วยรักๆทุกคนเลยเอ๊มีคน hello นางฟ้า มีคนคิดถึงมาลีด้วยอ่ะสวัสดีเขาหน่อยเร็ว สวัสดีหน่อยเร็ว ไอ้ <laughs> อ้าวต่อเลยนะนั่นแหละนะของแพงเลยฟังตั้งแต่ต้นคลิปนะก็อยากดูบรรยากาศไม่สวยมากเลยตอนนี้คุณครูก็อยู่ที่ขนอมนะสวยมาก1 2 3ไอ้ยาโอ้โห น้ำใสกิ้งเลย ไหม คูมให้เลยคูม ฝากแชร์ด้วยฝากแชร์ด้วยใครชอบบ้าง น้ำใสกิ้งเลยเด็กๆทุกคน ฟินเปล่าโอ้ยชิลไม่ไหว happy ไหม ไหม รักทุกคนเลยนะขออวยพรให้ทุกคนนะมีแต่ความสุขความเจริญ happy มั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือเบิกบานล้านลามีแต่ผู้คนงดงามกันมิตรงามนะแล้วก็คุณครูอยากจะบอก เรียกของแพงเนาะ เย้เห็นไหมจงรู้ไว้ว่าเนี่ยเขาเรียกว่า พาตัวเองไปจูนเนาะเวลาคุณจูนตัวเองเนี่ยคุณจะเห็นความเจริญในทุกสิ่งทุกอย่างเลยแล้วคุณก็จะไม่ลงไปเล่นข้างล่างคุณรู้ไหมว่าโอ้ยคุณครูนะเห็น คุณครูโชคดีมากเลยที่มีญาติๆที่น่ารักเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็แต่ละคนก็นะพุ่งจะไปเจริญรุ่งเรืองนะแล้วก็อยู่ในพื้นที่เขาเรียกว่า well-being นะพื้นที่ของความเบิกบานนะเลือกฉลาดเสมอเนาะแล้วก็ไม่อยู่ในพื้นที่เขาเรียกว่าโกรธเกรี้ยวหรือว่าคับแค้นใจใดๆก็ตามเนาะเพราะว่านั่นแหละนะอยากให้ทุกคนได้รู้ตัวเองนะว่าโกรธไปหรือว่าไปแค้นใจใครเนี่ยเรานั่นแหละที่โดนนะเพราะนั้นก็เลือกฉลาดเนาะเห็นไหมก็เลยต้องเกิดใหม่ไงถ้าใครเกิดใหม่ไม่เป็นเนี่ยเขาเรียกว่า จมอยู่กับเรื่องเดิมๆแล้วก็สร้างกรรมใหม่ทับกรรมเก่าที่เดิมๆซ้ำๆมาแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าเห็นไหมล่ะ ชีวิตก็เลยไม่ไปไหนนะแล้วก็อยากให้รู้ไว้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเบิกบานมีความสุขนี่แหละหลายคนโฟกัสผิดจุดนะแม้กระทั่ง พอดีเจอญาติเนาะเขาก็โฟกัสเรื่องธุรกิจหนักมากเลยเนาะแต่ว่าลืมที่จะมีความสุขนะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยให้ระลึกถึงความสุขเสมอก็อย่างที่บอกแล้วว่าต่อให้มีเงินเนี่ยก็ไม่ได้รู้ปัญญาเห็นไหมล่ะเพราะว่าคุณ priority ไม่ถูกต้อง เห็นไหมพอคุณ priority ผิดเนี่ย เขาเรียกว่า หาแต่กลยุทธ์เต็มไปหมดเลยต่อให้มีความสุขไม่ว่าจะจำนวนเงินเท่าไหร่ก็ตามแต่ก็ไม่เคยได้เบิกบานดีสุขอย่างแท้จริงนะออร่ามันก็เลยถูกอัดอั้นไว้แล้วทีนี้ทำไมรู้ไหมมันไม่สมดุลพอไม่สมดุลปุ๊บความสัมพันธ์ทุกอย่างก็ละหองละแหงนะเนี่ยต้องกลับมาแก้ที่ตัวเองโอเคไหมบางทีก็ so much detail คุณโฟกัสมันมากเกินไปแล้วก็ไปก็เรียกใส่ละเอียดใส่รายละเอียดในเรื่องที่ไม่ได้ส่งผลในชีวิตอย่างแท้จริงมากเกินไปเขาเรียกว่าจมอยู่ในมายามากมากเกินไปเข้าใจเปล่านะคุณครูก็แนะนำเขาไปเลยว่าให้ถอยออกมานะแล้วก็มาจูนตัวเองก่อนมองภาพกว้างใหญ่ก่อนแล้วก็อย่าไปจู้จี้ทำตามที่คนอื่นก็ทำไปตามกระแสนู่นนี่นั่นตุ๊ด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  แม้แล้วพอไม่จูนตัวเองทีนี้ก็ทำไมลูกโอ้ยเสียเวลาความสุขนะที่ตัวเองสมควรจะได้สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตไปนะเอาวันนี้ก็มาด้วยรักเลยแล้วคุณครูก็รักทุกคนเหลือเกินและอวยพรนะให้ทุกคนนะมีแต่ความสุขความเจริญ happy มั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือเบิกบานล้านลามีแต่ผู้คนงดงามกัลยาณมิตรที่งดงามไพศาลและที่สุดแล้วก็อยากให้รู้ไว้ว่าตัวคุณนั้นยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นความรักมากแล้วก็อยากให้ทุกคนได้อยู่ในพื้นที่ที่เป็นที่ของคุณอย่างแท้จริงเนาะเพราะว่าไม่มีอะไรสลักสำคัญไปกว่าการที่คุณได้รักตัวเองแล้วก็ได้ เขาเรียกว่าให้ตัวเองเนี่ยแต่ของดีงามเนาะ แล้วรู้ไหมเนี่ยว่าหลายๆคนนะที่เลือกฉลาดให้กับตัวเองนะก็ที่คุณครูบอกไงคุณรู้ไหมว่าคนติดอะไรมากที่สุดใครอยากรู้พิมพ์มาเลยว่าอยากรู้ใครอยากรู้พิมพ์มาเลยว่าแชร์แล้วใครแชร์แล้วพิมพ์มาเลยว่าแชร์แล้วเฮ้ดู สวยเปล่าเอ้ย โอ้ Amazing ไหม ไลฟ์ท่านี้เลยดีกว่า สวยจัง ตาจุ๊บเลย อะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ฮัลโหล สวยเปล่า <laughs> สวยมากเลยดูดิโอ้โหสีสวรรค์หรือเปล่าเนี่ยคุณครูอยู่สวรรค์หรือเปล่าเนี่ย เด็กๆดูดิ ฟินไม่ไหวอ่ะ เดิน อ้าวต่อเลย มาพร้อมหรือยังใครแชร์แล้วพิมพ์มาเลยว่าแชร์แล้ว ดีใจกับเด็กๆทุกคน มาต่อเลย สวยไหมสวยไหม <laughs> สวัสดีลูกเอ๊สวัสดีเจ้าดาวไงลูก ฝากแชร์ด้วยดัง นะวางยังไงดีให้เห็นเนาะ ต้องเลือกว่าคุณครูจะ หน้าดำหรือว่าข้างหลังจะดำ <laughs> อ้าวไหนถึงไหนแล้ว สวยปะล่ะ แชร์ด้วยดังค่ะแชร์แล้วพิมพ์มาเลยว่าแชร์แล้ว อันนี้อยากไปแล้วเหรอ อ๋อรอแป๊บหนึ่งจะเสร็จแล้ว สวัสดีจ้าต้องมนทนาไงลูกดักเลยฟินเปล่าเจ้าดาวเห็นเลย เกตเลยสวัสดีลูกเสื้อสมจิตสวัสดีลูกเจ้าดียังไงจุกดักคุณครูดักนางฟ้าทุกคนเลยเอ้ยแหม คนมีความดักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึงไม่นิดอะ หน้าเปลี่ยนทุกวันเลยนะนอนอะ เจ้ามนทนาสวัสดีลูก เหมือนมาลดีฟเลยจริงเอาแชร์ได้ฝากแชร์ด้วย เอาของแพงนะฟังไว้นะข้อนี้ก็คือแพงมากแล้วคุณครูก็สังเกตเห็นนะดีว่าเขารู้จักว่า ญาติๆเขาก็ไปส่งต่อกันนะไปบอกกันว่า เขารู้จักว่าคุณครูเป็นอย่างเป็นทำอะไรอยู่นะแล้วก็ เหมือนอะไรนะเขาอาจจะมองว่ามันคือไลฟ์โค้ชนู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วเขาก็จะพูดเรื่องนี้ว่าโอ้โหค่าคอร์สเนี่ยเป็นแสนเลยนะตู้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 ใดๆก็ตามนะแต่คุณรู้ไหมว่าเขาไม่เคย คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจไงว่า ราคานี้ก็แค่เศษเงิน เห็นไหมล่ะเพราะคนส่วนใหญ่เอาเข้าจริงเนี่ยก็ลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเห็นไหมล่ะลูกมาญาติคุณครูนี่รวยๆทั้งนั้นเลยรวยๆมีตังค์กันทั้งนั้นเลยลูกเห็นไหมแต่ว่ามาปรึกษาคุณครูเรื่องธุรกิจใช่ไหมแต่หน้าก็คืออมทุกข์แล้วทำไมอีกความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะในครอบครัวหรือเพื่อนๆหรือใดๆก็ตามก็อาจจะเราหองระแหงกันไม่เข้าร่องเข้ารอยเห็นไหมล่ะเพราะอะไรเห็นไหมไม่ได้รู้ใน Love Series นั่นเองนะเพราะนั้นก็ถ้าจะอัปเกรดให้ชีวิตเนี่ยอิ่มเต็มครบสมบูรณ์ทุกด้านอย่างแท้จริงก็ต้องไปอัปเกรดปัญญาข้างในตัวเองโอเคไหม มันถึงจะเข้าร่องเข้ารอยโอเคไหมแล้วก็แบบ นี่ไงเจ้าเด็กเจ้าวาเดียเนี่ยคุณครูก็มีโอกาสได้คุยกับน้องบ่อยมากน้องก็เล่าให้ฟังว่านี่ก็คือจุดสูงสุดที่สุดในชีวิต ไม่เคยมีความสุขอะไรมากขนาดนี้มาก่อนเลยแล้วชีวิตก็ลงล็อกทุกอย่างก็อุดมสมบูรณ์ทุกอย่างก็ราบรื่นลื่นไหลเห็นไหมล่ะจากการแก้ไขโดยการที่มากลมกับตัวเองเห็นไหม มา private coaching ไง private coaching <laughs> และอีกอย่างหนึ่งเขาลงตั้งหลายคลาสเนาะแล้วก็ไปต่อปัญญาเสมอนะโดยเฉพาะใน Love Series แล้วก็สมาธิจูนซ้อนนี่จะช่วยได้เร็วมากเลยเป็นการพุ่งแรงไปไพศาลเลยเนาะ แล้วคุณครูก็เขาเรียกว่าอะไรนะให้คนเนี่ยได้ไปสมาธิจูนซอสกันด้วยนะเพราะสมาธิจูนซอสเนี่ยคือเครื่องทุ่นแรงคุณครูก็เลยบอกเขาไปเลยว่าหน้าตาชีวิตจะเปลี่ยนไปหมดเลยใช่ไหมถ้าคนเห็นความสำคัญของเรื่องนี้เนาะคุณครูก็ดีใจมากมีญาติคนหนึ่งก็คือ ก็ยกตัวอย่างให้ฟังนะพี่อุ้มอะนะเขาก็น่ารักมากเลยเขาก็คือคุณครูเห็นมาตั้งนานแล้วเขาเป็นคนที่แบบว่าจิตใจงดงามมากเลยแล้วก็จะบอกว่าไงอ่ะ เป็นพยาบาลไงเนาะแล้วก็แบบมีจิตจะช่วยเหลือตลอดแล้วก็ออกตัวตลอดแล้วก็ไปทำนู่นนี่นั่นตุ๊ดตุ๊ดคุณครูก็บอกว่าอย่าขยันเกินไปนะก็ขี้เกียจบ้างเนาะจะได้มีเวลาจูน <laughs> ทีนี้คุณครูก็ได้คุยเนาะเขาก็เขาเรียกว่าคนจะพุ่งไปเจริญรุ่งเรืองนะมันก็น่ายินดีอะเห็นแล้วก็น้ำตาจะไหลเพราะอะไรรู้ไหมเขาเห็นความสำคัญที่สุดในชีวิตแล้วไงนึกออกไหมมันต้องนิ่งมากพอจริงๆที่จะได้ยินเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ จงฟังปัญญาอย่าเห็นว่าคุณครูเนี่ยแค่อายุเท่านี้ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดจะเข้าใจเขาหรือเปล่าใดๆก็ตามแต่จริงๆแล้วไม่เกี่ยวกันเลยเพราะเราทุกคนก็คือหนึ่งเดียวกันขอให้ฟังปัญญาข้างในเนาะให้รู้สึกข้างในว่า คุณได้รู้สึกเบาสบายหรือเปล่าเห็นไหมล่ะ โอ้โหแสงมันปิดไม่มิดเนาะออร่ามันพุ่งอะเนาะเห็นไหมมีแต่คนอยากเจอคุณครูอะ <laughs> พี่ญาติเขาก็เอ้ยน้องพลอยมาแล้วมันน่ารักมากเลยลูกรู้ไหมว่าเขาว่าติดใจไงคุณครูก็คือชวนเขาคุยสนุกสนานเขาชวนคุณครูคุยแหละก็ถามไปนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็หัวเราะไปด้วยนะมีความสุขอะเห็นไหมล่ะ เขาก็ถามครูว่าไม่เคยมีความทุกข์มั่งเหรอครูก็บอกไม่จริงเลยมันก็มีบ้างแล้วก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเนาะแต่ที่สำคัญก็คือเราฝึกฝนนะแล้วก็โอ้ยแต่ละคนเนี่ยปัญญาภายในก็เข้มมากเลยเขานั่งข้างครูแล้วก็บอกว่าโอ้โหแสดงว่าเราต้องฝึกมาเยอะมากต้องอ่านปัญญามาเยอะมากแล้วก็ต้องฝึกฝนกับตัวเองมากเพราะว่าฉลาดมากแล้วมันก็เป็นเช่นนั้นนะลูกนะแล้วทุกคนก็ถ้าครูทำได้นะทุกคนบนโลกก็ทำได้เนาะใครแชร์ไปก็บุญมหาศาลนะลูกนะ อ้างปักตรงแล้วไปกอดคุณครูค่ะเรากอดกันไปนานแล้วเนาะ คิดถึงแม่แม่ก็มา ด่าทุกคนเลย ก็คุณครูเป็นอะไรก็ได้ในชีวิตทุกคนนะแต่ก็นั่นแหละก็รักหมดเลยรักทุกจุดเลยแล้วก็รักยิ่งขึ้นไปไพศาลเลยก็ขอให้ทุกคนได้รู้ไว้ว่าพื้นที่นี้เนาะจะมีแต่ความรักที่ยิ่งใหญ่มหาศาลก็ลองมาฟังหน้าเพจฟรีๆกันตั้งเยอะแยะเห็นไหมล่ะก็อย่างที่บอกแล้วว่าของฟรีอ่ะคนฟังก็เหยาะแยะบางทีก็ดูถูกด้วยเห็นไหมล่ะแต่ทีนี้ทำไมรู้ไหมของเราแม่งดันเป็นของที่ใช่ที่สุดในชีวิตนะสิถ้าคุณดูถูกก็เหมือนดูถูกชีวิตตัวเองนะดูนึกออกไหมแล้วก็มีอีกเคสนึงใครอยากฟังบ้าง อยากฟังแชร์ไปบุญมหาศาลโอ้ยลึกมากก้อนนี้ลึกมากนะ ชอบไหมชอบไหมสนุกไหมครูเล่าให้ฟัง ใครอยากดูพิมพ์มาเลยอยากดู1 3 3 3 3 <laughs> บ่ายโมง 33ใครอยากดูพิมพ์มาเลยว่าอยากดูค่ะ ครูจะบอกของแพงของแพงของแพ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 งข้อนี้แล้วครูอยากจะบอกว่าขอให้จบสูงนะหรือเรียนสูงนะอย่างเช่นคุณครูอะ มหาลัยที่ดังที่สุดในประเทศไทยจุฬาใช่ไหมก็ไม่ได้แปลว่า จิตของคุณจะถูกยกระดับ เข้าใจป่ะบางคนตรรกะเยอะมาทั้งชีวิตนะลูกก็ยืนยันจะอยู่ตรรกะเดิมเพราะทำไมรู้ไหมคุณครูจะเล่าให้ฟังคุณครูก็ตุ๊ดตุ๊ดเคยเป็นอะไรนะไอ้ข่าวฝุ่นอะไรนู่นนั่นใช่ไหมเขาก็มาเล่าพอดีเจอญาติๆไงเขาก็ไปเจอคนที่แบบว่าเป็นอาจารย์อยู่หรือว่าเป็นคุณครูหรือไม่รู้แหละที่มหาลัยจุฬานะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยใช่ไหมล่ะ คุณครูก็รักนะมหาลัยก็รักทุกคนแหละนั่นแหละแต่ก็นั่นแหละก็คือเขาอาจจะบอกโอ้โหคุณครูชื่อคุณครูเนี่ยก็คือดังไปเลยนะเรื่องอะไรนะ PM 2 จุดตืดๆใช่ไหม <laughs> คุณครูก็บอกเป็นเกียรติมากที่ ได้ยินได้ฟังแล้วก็มีชื่อเราอยู่ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีอย่างไรก็ตามแต่ก็อย่างน้อยก็เราก็ได้รู้จักกันผ่านชื่อเนาะและที่สำคัญก็คือเขาก็บอกว่าอะไรคิดมาได้ยังไงที่นั่นแต่คุณครูก็จะบอกความจริงคุณให้ว่าโฟกัสสิ่งไหนสิ่งนั้นขยายเพิ่มถ้าคุณยังไม่เข้าใจข้อนี้ไม่ได้ยินข้อนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็ใครจะคิดอะไรก็ได้หรือจะพูดอะไรก็ได้ก็รักทั้งหมดเลยแต่ที่สำคัญก็คือจงฟังไว้ว่าเห็นไหมถ้าเกิดว่าคุณตื่นรู้ปัญญาแล้วออกจากปากใครก็เป็นของคนนั้นนะและที่สำคัญก็คือ คนที่มีความสุขอะดูเขาจะไม่พูดถึงคนอื่นแต่เสียหายอยู่แล้วเข้าใจเปล่าคนที่ happy เบิกบานนั้นดาเขาจะเห็นแต่ความเจริญรุ่งเรืองพูดแต่ถึงความเจริญรุ่งเรืองเห็นไหมล่ะแล้วก็เรียกว่าไม่ใส่ร้ายป้ายสีใครเลยเห็นไหมก็ขอให้รู้ไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต่อให้พูดอะไรก็ตามมันก็ไม่สามารถกระทบทูตสวรรค์ได้เข้าใจเปล่าเพราะใครจะพูดอะไรก็ได้เพราะออกจากปากใครก็คือของเขาแค่นั้นเองนะขอให้ทุกคนได้รู้ตัวเองนะแต่ไม่เป็นไรเกิดใหม่ได้เสมอนะเพราะว่าเราเนี่ยรักทุกคนเหลือเกินในทุกๆจุดเลยเขาสวยงามแล้วก็ดีงามมากๆเลยแต่อยากให้รู้ไว้ว่า ปัญญามาก ตรรกะมากแต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะมีความสุขในชีวิตโอเคไหมลูก ไม่ได้แปลว่าชีวิตเขาจะอุดมสมบูรณ์หรือว่าเขาเรียกว่าอิ่มสุขทุกด้านเห็นไหมล่ะนั่นแหละอยากให้รู้ไว้ว่า indicator ที่ชัดเจนที่สุดก็คือการเพิ่มพูนซึ่งกันและกันการเห็นความเจริญซึ่งกันและกัน โอเคไหม แล้วก็อย่าไปคิดถึงในตรรกะด้านถูกผิดทั้งหลายแหละเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเรียกไปไม่ถึงไหนเนี่ยเพราะว่ามานั่งตัดสินคนนู้นคนนี้คนนั้นแล้วก็เขาเรียกว่า ยุ่งเรื่องคนอื่นมากกว่าเรื่องของตัวเองนะไปทำตัวเองให้มีความสุขไปทำตัวเองให้จูน โอเคไหมลูก และจะบอกไว้ให้ว่าทูตสวรรค์เนี่ยบินสูงเสมอนะก็คือไปต่อไม่รอแล้วก็คือ ใครมาได้ยินได้ฟัง แล้วก็ไปใช้ในชีวิตตัวเองก็เจริญรุ่งเรืองเห็นไหมล่ะลูกศิษย์คุณครูเนี่ยตัวเบากันทั้งนั้นเลยเพราะว่าได้คำที่ว่าอะไรรู้ไหมออกจากปากใครเป็นของคนนั้นเราถึงรักได้ทุกคนเลยเพราะว่าทุกคนต่างสร้างกรรมของตัวเองโอเคไหมลูกแล้วเราก็เห็นแต่ความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆคนนะ มันเป็นเช่นนั้นจริงๆเห็นไหมล่ะถ้าโฟกัสเรื่องไหนสิ่งนั้นก็ขยายใครอยากโฟกัสโลกอยากมีโลกเพิ่มก็โฟกัสมันเยอะๆขยี้มันเยอะๆพูดถึงมันเยอะๆนะใครอยากเจออุบัติเหตุคุยถึงมันมองถึงมันพูดถึงมันเยอะๆก็ได้เจอในชีวิตเห็นไหมล่ะขอให้สมใจปรารถนากับทุกสิ่งที่คนทุกคนได้เลือก <laughs> ใครอยากพบความกระจ่างก็โฟกัสมันเรื่อยๆเห็นไหมฟังไลฟ์มันบ่อยๆฟังไลฟ์ฟรีๆนะแล้วก็เห็นคุณค่ามันเนาะเห็นไหมล่ะแล้วก็ลงทุนให้คุณค่ากับมันนะคุณก็จะตั้งใจในชีวิตของคุณเองนะจงรู้ว่าสิ่งไหนสำคัญที่สุดในชีวิตแล้วการให้ค่าเนี่ยก็คือการพาตัวเองเจริญรุ่งเรืองอย่างแท้จริงครูจะบอกความจริงคุณให้ว่าลูกศิษย์คุณครูเพียบเยอะมากสำหรับคนที่ลงทุนในปัญญาเจริญรุ่งเรืองทางนั้นส่วนคนที่ไม่ลงทุนมาเหยาะแหยะเนี่ยก็คือปะปะปล่อยๆเพราะเขาไม่ได้ตั้งใจกับมันอย่างแท้จริงเนาะ จริงๆแล้วการลงทุนก็คือความตั้งใจของคุณนั่นแหละใช่ไหมล่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับคุณครูเลยเพราะเงินที่จ่ายนะคุณจ่ายออกเหมือนจ่ายให้คุณครูแต่จริงๆแล้วคุณจ่ายให้กับตัวเองทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งสิ้นเลยไหมสิ่งไหนที่คุณจ่ายออกไปเนี่ยคุณถูไถชวีวันขัดสีชวีวันแหมดูแลแล้วดูแลอีกนะของแบรนด์เนมเนี่ยก็ขัดถูแล้วขัดถูอีกนะแต่ปัญญาข้างในของคุณเนี่ยไม่ยอมจ่ายออกก็เลยเหยาะแหยะในชีวิตก็เลยไม่พบความปิติสุขอย่างแท้จริง นึกออกไหมเพราะไปไม่ถึงไหนเนี่ยไม่รู้ปัญญาก็เลยไม่สามารถพลิกได้ก็ไปเล่นในพื้นที่ของคนที่ผู้ที่ไม่ตื่นรู้ไม่ได้เกี่ยวกับตรรกะหรือปัญญาที่แบบว่าจบสูงใดๆก็ตามไม่เกี่ยวนะโอเคไหม ลึกมากนะใครแชร์ไปก็บุญมหาศาลวันนี้ก็คุณครูก็ฝากแชร์ไปให้ไพศาลนะฝากแชร์ให้เพื่อนๆในคณะใดๆก็ได้หรือว่ามหาลัยไหนก็ได้นะก็ขอให้ทุกคนได้รู้อะไรข้อนี้นะแล้วก็พาทุกคนพาตัวเองไปในความสุขความเจริญความปิติสุขนะแล้วคุณครูก็รักทุกคนในทุกจุดเลยไม่ต้องคิดว่า ใดๆก็ตามทุกคนสามารถเกิดใหม่ได้ตลอดแล้วคุณครูก็ เห็นความเจริญในตัวของทุกคนและขอให้รู้ไว้ว่าเล่นในพื้นที่ที่ไม่ใช่ที่ของคุณเนี่ยไม่เคยสนุกเลยเพราะคุณสมมุติคุณอยู่ในพื้นที่ที่โกรธแค้นเสียใจคับแค้นใจใดๆก็ตามเนี่ยตัวคุณเองก็จะดึงดูดสิ่งเดียวกันเข้ามาในชีวิตข้อนี้กฎธรรมชาติคนบนโลกก็หนีมันไม่ได้ นะต่อให้เถียงคุณครูก็ไร้ประโยชน์ฟังนะเถียงคุณครูไปก็ไร้ประโยชน์ เพราะอะไรรู้ไหมเหมือนคุณเถียงตัวเองเหมือนคุณเถียงสัจธรรมที่แท้จริงเพราะจริงๆแล้วเราก็คือหนึ่งเดียวกันถ้าคุณไม่ได้รักคุณครูก็แปลว่าคุณก็ไม่ได้รักตัวเองนี่ถ้าคุณครูถ้าคุณไม่ได้รักตัวเองก็เหมือนกันแปลว่าคุณก็ไม่ได้รักคุณครูหรือทุกคนบนโลกเช่นเดียวกันนะเพราะว่าเนี่ยเราก็มา enjoy ชีวิตนะเดี๋ยวเราก็ bye bye กันแล้วนะก็อย่าไปเล่นข้างล่างเล่นข้างล่างไปก็ไม่สนุกนะ โดนตัวเองล้วนๆโอเคไหมลูก นี่แหละแล้วลูกศิษย์ครูก็ชอบมาพูดตรงนี้ว่าคุณครูเนี่ยคุณครูว่าพุ่งต่อแต่แล้วรุ่งเรืองต่อยังไม่แคร์ไม่สนใจใครเลยเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรารักเหลือเกินเนาะแต่ว่าเราก็ต้องเข้มมากพอที่จะไปในความเจริญรุ่งเรืองเพราะคุณครูรู้ว่าทางนี้เนี่ยใครตามมาเนี่ยก็คือพุ่งไปไพศาลอย่างไม่ลืมหูลืมตาเห็นไหมลูกศิษย์ครูก็แต่ละคนก็เงินเดือนแสนอัพกันหมดเลยแล้วก็โอ้ยเป็นล้านเป็นแสนเลยแล้วก็แถมทำไมรู้ไหมไม่ใช่แค่เงินธรรมดาเนาะแต่เป็นความอิ่มสุขในทุกๆด้านแถมก็ยังเป็นความอุดมสมบูรณ์ในทุกด้านเข้าร่องเข้ารอยไปหมดความสัมพันธ์ก็ดีเยี่ยมเห็นไหมเงินก็เข้ามีแต่ความสุขวันๆเนี่ยเป็นแต่ความรักโอ้ยลูกคิดว่ามันจะมีกี่คนบนโลกใบนี้แถมยังอวยพรเก่งด้วยนะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยได้ฉายแสงตัวเองออกมาแล้วก็เข้มในแสงของตัวเองนะเพราะไม่มีอะไรสลักสำคัญไปกว่าการเป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเองอีกแล้วแล้วคุณครูจะบอกคุณให้ว่าตัวตนที่แท้จริงของทุกคนนั้นยิ่งใหญ่สง่างามแล้วก็ไพศาลมากแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ มหาศาลไพศาลมากเนาะคนที่เขาเรียกว่าให้กำลังใจผู้อื่นนะไม่ใช่ให้กำลังใจแบบนั้นนะแต่เห็นเนื้อแท้หรือเห็นความเจริญในตัวของผู้อื่นเนี่ยก็คือเป็นผู้ที่ยก ทั้งคุณและตัวเขาได้สูงขึ้นนะครูก็ ขอให้ทุกคนได้เบ่งบานแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยตอนนี้กำลังหอมหวานกำลังเบ่งบานกำลังไปที่จุดที่สำคัญที่สุดก็คือความปีติสุขอิ่มเอมใจแล้วก็ยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยคุณครูว่าเป็นเกียรติในชีวิตมากที่ได้ทำสิ่งนี้เนาะแล้วก็ได้ทำสิ่งนี้ร่วมกันกับทุกคนและทุกคนที่ได้ยินได้ฟังเนาะก็เราก็ได้ทำร่วมกันนะในพื้นที่ความเจริญรุ่งเรืองนะและตัวเรานั่นแหละที่จะได้แล้วคนอื่นก็จะได้ด้วยนะเพราะนั้นรักตัวเองให้มากพอที่จะพาตัวเองมาตื่นรู้ปัญญาแล้วลูกนะ แล้วก็ให้คุณค่ากับมันนะคุณอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าเขาเรียกว่าอาจจะไม่รู้นะว่าคุณกำลังทำสิ่งไหนอยู่นะแต่ว่าไม่ใช่ว่าหูทุกคนนะจะได้ยินสารพวกนี้หลายคนก็มาแค่แวะเฉียวไปเฉียวมาสุดท้ายก็ต้องมาตายรังที่นี่อยู่ดีเพราะคุณหนีสัจธรรมหรือปัญญาที่แท้จริงไปไม่ได้ คลิปนี้แพงมากแล้วก็ลึกมากนะคุณก็ปรารถนาให้ทุกคนนะฝากแชร์ไปให้ไพศาลเลยเนาะฝากแชร์ ไปในที่ที่คุณปรารถนาจะให้มันเจริญรุ่งเรืองหรือเฟื่องฟูนะหูใครที่เขาเรียกว่าไม่หนักมากพอที่จะได้ยินนะ หูเบาไว้มากพอในพื้นที่เบาโอเคไหมหูหนักให้มากพอในพื้นที่ตรรกะหนาเพราะคุณแบกไปในชีวิตคุณก็หนัก และชีวิตก็ไม่เจริญรุ่งเรืองเห็นไหมความสัมพันธ์ทุกด้านก็ไม่อิ่มสุขอิ่มเต็มคุณรู้ไหมว่าทุกสิ่งที่คนกระทำออกมาเนี่ยในจากพื้นที่ความโกรธแค้นหรือความเสียใจหรืออะไรก็ตามเนี่ย ส่วนใหญ่ความสัมพันธ์ของเขาก็ไม่ได้ดีเข้าใจเปล่าหรืออย่างน้อยการเงินของเขาก็ไม่ได้ดีหรือเขาเรียกว่าอะไรนะเจอแต่เรื่องเฮงซวยไปหมดเห็นไหมล่ะเพราะเขาเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่นั้นอยากให้ทุกคนได้ยกระดับขึ้นมาอยู่ข้างบนโอเคไหมลูกเพราะเล่นพื้นที่ข้างบนเนี่ยดีกว่าเยอะแล้วคุณครูก็ปรารถนาให้ใครก็ตามที่เคยอยู่ข้างล่างเนี่ย ได้เกิดใหม่แล้วพาตัวเองไปเกิดใหม่ไปไพศาลนะไปฟังในคลาสเกิดใหม่ไปไพศาลก่อนก็ได้นะแล้วก็อยากจะแนะนำคลาสเกิดใหม่ไปไพศาลเลยแค่หลักพันเท่านั้นนะมันถูกเกินไปนะแต่ว่าต้องเป็นหูที่เขาเรียกว่าได้ยินจริงๆแล้วก็ให้คุณค่ากับปัญญาหรือชีวิตตัวเองอย่างแท้จริงก็จะได้ยินได้ฟังมันเนาะ ให้มองข้ามเรื่องจำนวนนะในเรื่องของปัญญา เพราะจริงๆแล้วคุณไม่ได้เอาเงินมาซื้อปัญญาแต่คุณเอาความตั้งใจในชีวิตต่างหากมาซื้อปัญญาเพราะมันเทียบไม่ติดเลยกับสิ่งที่คุณได้รู้หลังเกิดปัญญา เหมือนเรียนฟรีแล้วก็บวกกำไรไปไพศาลเรียนฟรีกันทั้งนั้นเลยเห็นไหมซอสส่งตังค์ให้เรียนฟรีนะสำหรับคนที่ใจถึงแปะถึงว่าเห็นความสำคัญว่าอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตนะลูกนะ รักทุกคนเลยอ้าวเกิดมาไปไพศาลวันนี้ก็ให้โปรนะสำหรับบทย่อยภาคหนึ่งนะ1,111 บาทคิดดูแล้วกันว่าปัญญาแม่ง1,111 บาทคุณครูไม่เคยขายเอางี้ดีกว่าเข้าใจเปล่าแต่อยากให้รู้ไว้ว่าคุณก็จ่ายให้กับตัวเองเนาะเพราะเราก็ทำด้วยกันอย่างสวยงามเลย ภาค2 2,222 ภาค3 3,333 ภาค4 6,616 ภาค5 5,555 ภายในเที่ยงคืนวันนี้ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มสอนเกิดใหม่ไปศาสตร์ภาค5นะแล้วก็ Love Series อ้าวลูกศิษย์เดี๋ยวนะ Hello เจ้าเดียบอกว่า อะไรนะจริงไพศาลมากที่สุดกับการไปต่อในปัญญายอดปังไพศาลไม่ไหวไปเลยพีคที่สุดยอดดอยสวรรค์ โอ้ยทุกคนมาถูกทางแล้วนะจ่ายออกให้ตัวเองได้ในปัญญากระจ่างมันคือที่สุดแล้วเอ้ยอยากมาขยี้เปล่าอ่ะดีใจอ่ะ อยากมาขยี้ของดีเปล่า เจ้ามนทนาบอกคาดเกิดมาเป็นไพศาลดีมากค่ะครูครูให้ของขวัญเต็มไปหมดเลยใครอยากยกระดับต้องไปลงจ้า ซอส่งมาให้เรียนฟรีถูกต้องเลยลูก ทำไมได้ลูกรักคุณครูสุดใจคุณครูก็รักทุกคนเลยโฟกัสสิ่งไหนสิ่งนั้นเพิ่มถูกต้องเลยดีใจกับทุกคนนะ อยากให้ทุกคนมาเขาเรียกว่าบอกผลลัพธ์ในชีวิตอย่างแท้จริงนะเพราะแต่ละคนเนี่ยก็แบบ มีสุขมั่งคั่งร่ำรวยและอิ่มสุข เงียบๆไม่ได้บอกใครอะเนอะออกมาแต่ครูก็อยากให้ทุกคนแต่ว่าข่าวดีเนี่ยส่งมาเต็มเลยใครอยากรู้ว่าไปในเส้นทางนี้แล้วจะเริญรุ่งเรืองอย่างไรก็ไปฟังในเพจข่าวดีสปายกันเอาเองนะแคปรีวิวกันไม่ทันนะแต่ละคนโอเคไหมแล้วสมาธิจุนซ้อนมีคนถามด้วยบทย่อยวันนี้ให้โปรสุดท้าย 5,555 ภายในเที่ยงคืนวันนี้นะปกติก็คือ 6,000 กว่าบาทแล้วเนาะ อันนี้ให้โปรสุดท้าย 5,555 บทเต็มนะ 55,555 ภายในเที่ยงคืนวันนี้ ปัญญาลึกมากลึกเกินไปนะลูก เท่าไหร่แม่งก็ถูกมากเลยเพราะว่าเรียนฟรีบวกกำไรอีกนะฮะนะใครลงเรียนแล้วก็ได้เงินเข้ามาอีกแล้วแถมหน้าตาชีวิตเปลี่ยนไปหมดเลยคุณครูก็ไม่รู้จะพูดยังไงว่าสรรพคุณอันนี้เนี่ยเกินต้านนะและยิ่งกว่ายารักษาโรคใดๆหรือสมุนไพรใดๆที่หายากที่สุดในโลกนะเข้าใจเปล่าแต่ปัญญาของคุณเนี่ยอริยทรัพย์เนี่ยเอาไปได้ทุกภพชาติเพราะฉะนั้นโอ้ใครได้ยินแล้วก็ไปต่อในพื้นที่ปัญญาก็สมน้ำหน้าสมควรที่จะได้อยู่ในพื้นที่ที่อิ่มสุขสวรรค์บนดินตลอดไปแล้วเพราะความปิติสุขเนี่ยหาซื้อกันไม่ได้นะต้องซื้อได้ด้วยการตั้งใจที่จะ พาตัวเองไปเจริญรุ่งเรืองเท่านั้นพาตัวเองไปฝึกปัญญาที่ใช่เท่านั้นแล้วก็ให้คุณค่าเห็นความสำคัญของมันลงทุนในปัญญาลงทุนในตัวเองเท่านั้นโอเคไหมลูก เกิดใหม่ไปไพศาลกับร่างใหม่ ในภพเดิมได้กระจ่างใสไปไพศาลเนอะดีใจด้วยมีใครอยากขยี้กับคุณครูเปล่าเอามาทั้งหน่อยไหมทั้งหน่อยไหม ให้มันคุยไม่ไหวใช่แล้วล่ะเว้ย ลูกศิษย์ครูเขาก็เห็นแล้วก็ปีติสุขไปด้วยเนาะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราปีติสุขเนี่ยก็อิ่มเอมไปแล้วอ่ะแล้วก็ได้เห็นอีกคนนึงเนี่ยได้เกิดใหม่แล้วก็ปีสุขคุณรู้ไหมว่าใครทุกคนที่ว่าได้มาคุยกับครูนะแล้วเขาเปิดรับจริงๆนะเขาสว่างและตัวเบาขึ้นทุกคนเลยเพราะเขาถามคำถามที่เขาสงสัยแล้วครูก็ตอบให้มันกระจ่างได้เสมอแล้วเขาก็ตัวเบาเสมอแต่อยู่ที่ว่าเขาจะไปต่อในเส้นทางนั้น ได้นานมากพอหรือเปล่า มาละ โอเคค่อยมาขยี้เนาะสมหน้าตัวเองไปในเส้นทางความเจริญรุ่งเรืองเป็นไงลูกจากขยี้เปล่าเด็กๆ รักทุกคนเหลือเกินแล้วก็นั่นแหละ เราก็พูดกันไม่ไหวเนาะแต่ว่าคลิปนี้ก็คือแพงมากแล้วก็ลึกมากแล้วตกกระโหลกเป็นของแพงเลยจะได้ทุกคนจะได้ไม่ไปเล่นในพื้นที่ของการเขาเรียกว่า จิตถินนินทาการแบบว่าอะไรนะตัดสินผู้คนการแบบว่าตุ๊ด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 แล้วมันไม่มีความรักอยู่ในนั้นนะลูกนะหรือการเขาเรียกว่าเมาเป็นที่เมาของเพื่อนๆเป็นที่เมาของประชาชีตุ๊ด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 เห็นไหมเพราะความคิดนี้มันลึกเหลือเกิน ฟังนะข้อนี้ลึกมากเลยพอดีเป็นงานศพของยายของครูใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้เนี่ยเขา ก็ส่งชื่อคุณครูให้ไปพูดอ่ะแต่ว่าคือเลนส์มันต่างซะเกินไปอ่ะ เนื้อออกมาใช่ไหมญาติหรืออะไรนะแม่คุณครูเนี่ยก็เลยบอกว่าอย่าเลยนะเดี๋ยวมันโอ้โหคนละเรื่องกันเลยนะนั่นแหละก็เป็นไปตามนั้นนะแต่ก็ดีใจมากเลยนะที่ว่าทุกคนก็อยากจะได้ฟังได้ยินคุณครูไปพูดนะคิดดูแล้วกันโคตรตลกเลยแล้วไม่เคยเจอกันมาก่อนเพิ่งเจอกันวันนั้น เห็นไหมของสว่างนะใครก็อยากได้ยิน เห็นไหมธรรมชาติยังเข้าหาแสงสว่างนะแล้วทำไมไม่มนุษย์ไม่เข้าหาแสงสว่างนะเพราะฉะนั้นใครไวต่อแสงเนี่ยก็จะเจริญรุ่งเรือง คลิปนี้แพงมากเลยลูกเอ้ยแชร์ไปนะแชร์ไปให้ไพศาล อวยพรให้ทุกคนได้เลือก ให้ตัวเอง อยู่ในพื้นที่สว่างกระจ่างขยายไปในทางเจริญและที่สุดใช่แล้วลูกวันนี้ก็ รักทุกคนเลยนะแล้วมีโอกาสก็ค่อยมาขยี้ของแพงด้วยกันนะแต่คุณครู เชื่อเลยว่าคลิปนี้เนี่ยนะจะพุ่งไปไพศาลเลยก็อยากให้ทุกคนได้เป็นหลักฐานของความเจริญรุ่งเรืองนะใครอยากรู้ว่ามันเจริญแค่ไหนก็ไปฟังในเพจข่าวดีสปายรีวิวทุกวันเยอะมากแล้วอย่าแตะมาพื้นที่นี้แล้วกันนะเจริญไม่รู้เรื่องพาไปสวรรค์โดยไม่รู้เรื่องนะ แต่จริงๆแล้วตัวคุณนั่นแหละที่เลือกไปเองนะคุณครูไม่ได้ช่วยอะไรเลยแล้วก็เขาเรียกจะบอกว่าอะไรนะอาจจะเป็นแค่แสงสว่างเนาะแต่ว่ามันจะไม่มีประโยชน์หรือไม่มีความหมายเลยถ้าคุณไม่ได้เลือกมาด้วยตัวเองเห็นไหมเหมือนของดีงามอ่ะมีเกลื่อนกลาดเนาะ แต่ถ้าคนเนี่ยไม่ได้ให้คุณค่ามันไม่ได้ลงทุนในตัวเองเนี่ยก็หย่อแหย่ในชีวิตนะเอาแค่คำคมสั้นๆนะสุดท้ายก็ใช้ในชีวิตไม่ถึงไหนเห็นไหมพอเจอหน้างานเขาจริงๆนะก็ไปลงในพื้นที่โกรธเกลียดแค้นหรือใดๆก็ตามหรือจมอยู่ในมายานะอยากให้ทุกคนเนี่ยมองเหนือปัญญามองเหนือมายามองเหนือปัญญา ปัญญาที่เขารับกันมาเนาะไม่ใช่ปัญญาที่เพียวบริสุทธิ์นะขอให้เลือกในปัญญาศีลธรรมที่ เป็นเนื้อแท้ของทุกคนเท่านั้นโอเคไหมลูกต้องคัดกรองปัญญาด้วยตัวเองด้วย โอเคไหมอ้าว รักทุกคนเลยครูก็นั่นแหละนะก็จะเป็น ตัวอย่างนะเป็น data ของดีให้ทุกคนได้พุ่งไปเจริญรุ่งเรืองนะเพราะคุณครูเนี่ยพาทุกคนไปไม่ได้นอกจากตัวเองเนี่ยต้องพาตัวเองไปนั่นแหละคุณครูก็มีแค่ ลันลาให้ดูนะเขาเรียกว่าเจริญรุ่งเรือง ไปในทิศทางที่คุณครูได้เลือกเองนะแล้วก็ได้สนุกสนานกับมันนะแต่ครูอยากจะบอกคุณให้ว่าพื้นที่นี้เนี่ยหอมหวานมากประเมินมูลค่าไม่ได้ แล้วก็ไม่มีสิ่งใดเทียบเทียมแล้วคุณครูก็ไม่เคยแคร์เลยว่าใครจะคิดยังไงคุณครูก็รักหมดเลย คุณอาจจะคิดอะไรก็ได้ whatever ครูก็ปล่อยให้คุณได้คิดอย่างเต็มที่แล้วคุณครูก็รักทุกจุดในทุกคนในสิ่งที่ทุกคนได้คิดเลยแต่ตรงนี้ก็จะมีแต่ความรักเหลือเฟือแล้วก็ถ้าว่างเมื่อไหร่ก็มาแตะสวรรค์แล้วกันนะว่างเมื่อไหร่ก็แวะมา <laughs> ดักเลยดักเลย อ้าวอวยพรเพื่อนหรือยังอวยพรเพื่อนเลยขอให้ทุกคนนะมีแต่ความสุขความเจริญนะอวย เจ้าอินสปายบอกอวยพรให้เพื่อนๆเจอตัวเองที่แท้จริงจุ่มในพื้นที่สวรรค์อิ่มเอมสุขมีดีความสุขรักล้นเหลือเอ้ย ไว้โอกาสหน้าก็คือค่อยมาขยี้ให้เพื่อนๆได้รู้นะว่าผลลัพธ์ในชีวิตเป็นอะไรบ้างนะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะมันประเมินมูลค่าไม่ได้เลยจริงๆพูดซ้ำอีกก็ได้นะ <laughs> โอเค ฟินเปล่า ให้ดูวิวสักหน่อยละอ่ะเดี๋ยวไปนะ สวยเกิน ว้าวเอามาดิ bye bye หน่อยมาดิ มาดิ bye bye หน่อย อายาย <laughs> bye bye ใหญ่หอมแก้มทีหอมแก้มที น่ารักจริงๆเลย <laughs> อาตี้ขยี้สามชาติพบไม่หมดจ้า ก็มาสักหน่อยหนึ่งก็ยังดีเลยลูกนะ รักและขอบคุณคุณพลอยมาก นะน่ารักกันหมดเลย มีความสุขไหม ดีใจกับหน้าปีทุกคนนะคุณครูเห็นก็หน้าปีไปด้วยโด่งดักไปด้วยนะเนี่ยอะไรอย่าทำให้คุณครูโด่งดักมากนักนะ <laughs> อ้าว เขาบอกว่าฝากจุ๊บจุ๊บมาลีด้วยนะ เขาฝากจุ๊บจุ๊บมาลีด้วยนะมาลีน่ารักมาก <laughs> ไอ้ยะไหนไหนยังไงนะ ไหนยังไงนะจุ๊บจุ๊บยังไงนะ
มานี่ค่ะส่งจุ๊บจุ๊บก่อนค่ะ
ไอ้ยะ <laughs> โด่งดักโด่งดักก็ได้ตาม ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายทุกคนนะ จุ๊บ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  คลิปนี้แพงมากนะตบกระโหลกแพงๆนะใครที่ยังอยู่ในอารมณ์ด้านล่างเนี่ยนะไปเจริญรุ่งเรืองได้แล้ว
เดี๋ยวก็ฟิลเตอร์
เนี่ยยังสวยนะแล้วก็มีธงชาติมาหมดเลยโอ้ยแล้วทุกคนก็คือหนึ่งเดียวกัน สวยงามที่สุดเลยลูก มันวิจิตรบรรเจิดประมูลค่าไม่ได้ยิ่งกว่าอารมณ์สุนทรีใดๆก็ตามเนาะ เห็นอะไรก็น้ำตาไหลไปสุขไปหมดเลยโอ้ยพื้นที่นี้นี่สวยงามจริงๆเลย แล้วก็ไปยุคใหม่กันได้แล้วนะยุคเก่าเนี่ยคุณจะบอกคุณให้ว่ากักอยู่ในพื้นที่ความไม่อิ่มสุขทั้งนั้นเลยเห็นไหมล่ะความเศร้าเสียใจหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บนะ จะกินอะไรก็กลัวเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นโอ้ยนะไม่อิสระเบาสบายเลยนะดู อายุใหม่ได้แล้วนะทิ้งของเก่านะของหนักๆเนี่ยทิ้งออกไปซะไม่เป็นประโยชน์ในชีวิตอย่างแท้จริงใช่ไหมต้องเปิดรับสิ่งใหม่นะเปิดรับเนี่ยคือเจริญรุ่งเรืองไป ทานได้ที่สิ้นจูด ดังเขาเดินแล้วนะ จูด